นี่คือทุเรียนพื้นเมืองที่ผม เสียบยอดไปนะครับ เป็นทุเรียนเหมือนหมอนทอง ต้นนี้ประมาณ สองเดือนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำ วิธีเลือกยอด ที่เราใช้ในการ เสียบยอด หรือ เสียบข้างนะครับ ที่เปลี่ยนจาก ทุเรียนบ้านหรือทุเรียนพื้นเมืองให้ไปเป็นทุเรียนพันธุ์ที่เราต้องการนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ดู ยอดทุเรียนที่เพื่อนๆห้ามนำมาใช้เลยนะครับ คือยอดทุเรียนแบบนี้นะครับ คือยอดแบบนี้มันยังอ่อนอยู่นะครับ ดูนะ อ่อนแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนำมาใช้มันจะไม่ติด เสียเวลาไปเป็นเดือนเลยนะครับ ทำยังไงก็ไม่ติดครับ ผมลองมาหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูอันที่ มัน ใช้ได้นะครับ แบบนี้ครับ อันที่ใช้ได้ต้องเป็นแบบนี้ คือยอดที่แข็งๆใบแก่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องให้แก่นะครับ ถ้าเป็นยอดแบบนี้โอกาส ติดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก่อนที่เราจะไปติดเราต้องทำแบบนี้นะครับ ตัดใบทิ้งเลยครับ เนี่ย เหลือไว้ประมาณสามใบ สามใบที่เหลือนี่ครับ เราก็ต้องตัดแบบนี้ครับ เหลือไว้เท่านี้ครับ ที่ผมจะใช้ก็คือประมาณเท่านี้ครับ ท่อนนี้ผมตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ เฉือน ตรงนี้ครับ เราก็เอาไปทาบกับ ต้นทุเรียน แบบนี้โอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเป็นเดือนครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะ มา สาธิตวิธี ขั้นตอนตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆ ติดตาม ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ผมเป็นมือใหม่ อาจพูดไม่ ชัดไม่ ถนัด ต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ